สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์เทียบดอลลาร์ทองคำและบิตคอยน์นะประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning วันนี้หน้าแดชบอร์ดนะครับมีการอัปเดตนะครับมีการอัปเดตใหม่นะก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวดูที่กราฟกันเลยนะครับดูที่กราฟกันเลยนะครับ ก็ตัวอัปเดตนะครับ ก็จะอัปเดตทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวหน้านี้เลยนะทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูที่กราฟดีกว่านะครับว่า wave บน wave ล่างเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับผมคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะตัว Fibo นะเมื่อวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมตีมาแล้วนะผมไม่ได้ตีเพิ่มนะครับ ก็ราคาเนี่ยนะครับ มีการขึ้นมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาไม่ผ่านนะครับ ราคาไม่ผ่าน ราคามีการย่อลงมาแล้วก็ลงมาที่ หนึ่งร้อย นะครับ มีคิดว่ามีโอกาสที่จะลงมาที่ หนึ่งร้อย แล้วก็อาจจะลงมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงรับตรงรับนี้นะครับ เพราะว่าตรงรับนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นรับนี้ต่อไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นรับนี้ต่อไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะลงมา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ราคานะครับอยู่ในกรอบเวฟด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวฟบอกให้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะมันชี้นำให้เป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็ต้องออกมาในลักษณะนี้นะครับ ไม่ไม่นอกเหนือจากนี้มากนะครับ ก็ลงมาแบบนี้เลยนะครับผม คราวนี้เราก็มาดูนะครับกันที่ตัวของปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์นี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะมีการขึ้นมาตั้งฐานได้นะครับ เดี๋ยวจะลากลงมาตรงนี้นะเนี่ยปอนด์มีการขึ้นมาและตั้งฐานได้ แล้วก็ราคาเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมาทดสอบที่เส้น ห้าสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้เนี่ยผมก็เลยลบตรงนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวผมตีใหม่นะครับ ตีใหม่ผมก็อาจจะลากตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้หมดเลยก็ได้นะครับ เนี่ยจะลากมาอย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะค่อยๆทำก็ได้นะไม่มี ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่า ราคามันก็เป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ย เนี่ย ราคาก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาก็มีการ ดีดตัว นะครับชนไม่เกินตรง ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยนะครับ ก็มีการย่อลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาตั้งฐานย่อมาแบบนี้เนี่ยราคาจะย่อลงมาอีกรอบหนึ่งแถว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อืมผมมองว่าถ้าเกิดว่าย่อแบบนี้เนี่ย ก็ต้อง ก็ต้องลุ้นนะครับว่าราคาเนี่ยจะสามารถที่จะ กลับขึ้นไปทดสอบอีกได้ไหมเพราะว่าราคาต้องบอกว่า เนี่ยครับ ราคาขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็จะขึ้นไปทดสอบที่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกรอบนึงก็ได้นะครับ ในกรณีที่ขึ้นมาแบบนี้แล้ว มันไม่ถึงนะมันขึ้นไปไม่ถึงนะมันขึ้นไปไม่ถึงก็อาจจะขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นแล้วนะแล้วมันหลุด ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้เนี่ย นะราคาก็ มีโอกาสที่จะลงมาที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลงมาที่ ห้าสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของปอนด์ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ในท้องของ เวฟล่างนะครับอยู่ในท้องของเวฟล่างแล้วก็กำลังเรียงตัวนะครับ ราคาไม่เบรกที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ผมได้แจ้งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ราคาก็มีการย่อโอ้โหต้องบอกเลยว่า volume ทองคำนี่ถือว่า ถือว่าน้อยนะ volume น้อยแล้วก็การเคลื่อนตัวนี่ถือว่ายังไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับทองคำเนี่ยนะต้องบอกว่า ราคามีโอกาสนะที่จะขึ้นมาที่ หกสิบเอ็ด บาทอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยตามตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เรามีเวฟแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยเนี่ยเห็นไหมครับว่าการมีเวฟเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ช่วยเราได้เยอะมากเลย เนี่ย ผมว่าจะติดนิสัยไม่ใช้เครื่องมืออื่นเหมือนที่เคยใช้ตั้งแต่มีเวฟเนี่ยก็ จะต้องไปทบทวนนะครับเพราะว่า เราจะพึ่ง เวฟเนี่ย มันก็ได้ครับแต่เราก็ต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นเป็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่า คอมตัวนั้นหรือโปรแกรมตัวนั้นเราไม่ได้ติดตั้ง wave ไว้นะเราต้องใช้นะ ก็ต้องฝึกให้มันชำนาญนะผม แต่การมี wave เนี่ยก็เราจะเห็นว่าการเคลื่อนตัวจะเป็นในทิศทางของ sideway up นะครับเห็นไหมว่าราคา wave เนี่ย มันไม่ได้ลงมา ทำจุดต่ำสุดเลยนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ศูนย์จุด ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีการดีดตัวขึ้นมานะครับกรอบตรงนี้ก็จะไม่เกิน เจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีการย่อขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวของทองคำนะครับผม <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่อยากจะซื้อเนี่ยตรงนี้สามารถซื้อได้เลยนะครับผม มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin ก็ เอ่อยืนแถว สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า นะครับ นี่ผมก็ ขยับ แล้วก็ขยับขึ้นมานี่ <coughs> นี่ครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ ใช้ฟีโบใหม่เลยนะครับไม่ได้ลบเลยตรงนี้ก็มาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ราคาจะมีการย่อลงมา ถ้ามันลงมาเลยตรงนี้เนี่ยราคาก็จะลงมาที่ ตรงกรอบบริเวณ ยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็จะแถวคือไม่ ไม่ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ดีนะครับก็จะมาลงมาที่ เรียแถวเขาเรียกว่าอะไร อ่าเรียบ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 เคียงเคียงนะครับแถวเวฟล่างกรอบล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย ไม่หลุดตรงนี้เนี่ย ราคามีโอกาสที่จะขึ้นมาที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมานี่ ขึ้นมานี่แล้วลง นะครับ ตามกรอบของ นี่เลยตามกรอบตรงนี้เลยนะครับตามกรอบที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยเราจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยมันเริ่มลงมาแล้วแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันยังไม่ขึ้นไปทดสอบตรงนี้ยังลงได้ไม่เยอะหรอกนะครับ เนี่ยถ้าจะเกิดว่าลงมานี้ก็ลงมาแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะต้องดีดตัวขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะครับ อ่ากรณีที่ลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย แล้ว ไม่ผ่านนะครับราคาจะขึ้นมา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ผ่าน แล้วก็ย่อลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ทำได้นะครับอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราต้องยึดตามกรอบของ ตัวของ wave นะ wave บน wave ล่างเป็นหลักนะเพราะว่า มันเป็นคลื่นที่ทำให้เราเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะว่าตั้งแต่ มีตัวนี้มาแล้วเนี่ยมันมองเห็นทิศทางอนาคตไปได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ สำหรับ บิตคอยน์และสามคู่นะครับ สำหรับใครสนใจที่อยากจะเรียน นะ เทรด forex นะครับกับพี่เปิ้ลนะครับผมแล้วก็ได้ ตัวของ wave ไปใช้ด้วยเนี่ยแล้วก็ติดต่อพี่เปิ้ลได้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ